โอเคครับ คุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าเกม Raccoon นะครับ ใช่ไหมมันอ่านว่างี้ไหม เอออ่านละ <laughs> ว่าอะไรก็ช่างมันเถอะนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าผมอยู่ที่หน้าเกมนี้นะคุณผู้ชมแล้วก็จะมาเล่นเป็นเกมนี้นะครับเราอยู่กันใน UEABET นะครับมีงบมาที่ หนึ่งหมื่น บาทนะก่อนอื่นดูตารางการจ่ายก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมอันนี้ก็คือตารางการจ่ายมันคร่าวๆนะเกมนี้ก็เป็นเกมของค่ายเอ่อ Pay and Go นะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนไปเลยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับปะ เป็นแนวคอมโบแบบว่า จับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะแล้วก็เก็บสะสมนะครับ เห็นมีคนแตกเยอะเหมือนกันนะแต่ผมเนี่ยยังไม่เคยเข้ามาเล่นนะครับ อันนี้ก็มาตามลายแทงนะคุณผู้ชม มันสะสมจนหลอดหลอดเต็มมันก็จะเหมือนมีตัวช่วยมาช่วยเรานะ โอเคได้อยู่นะครับ ระเบิดไป เออได้อยู่ครับผม สวยงามครับสวยงามครับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด บาทนะครับยังได้อยู่หลอดเต็มไหมเอายังได้อยู่เว้ย ทำลายสีเหลืองไปนะตอนนี้ทำลายสีเขียวไปครับ เอาเหลือแต่ตัวแพงเหลือแต่ตัวแพงๆใช่ไหม อ่ะยังได้อยู่นะครับ ยังได้เป็นสีเหลืองอยู่นะ ได้เป็นระเบิดต่อนะครับ จบแล้วนะได้ไป หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง บาทนะคุณผู้ชม ไป ให้มันไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะ เออคูณสองได้สีแดงต่อนะครับเออสีแดงกับสีเขียวนะ มาดิ ยังได้อยู่นะ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองหมดเลยนะครับตอนนี้นะ สามร้อยเจ็ดสิบแปด บาทยังได้เป็นสีเหลืองอยู่นะคุณผู้ชม โอเคทำลายนะครับ เอาแล้วแม่งทำลายอันนี้หมดเลยนะ มันจะเหลือแต่ไอ้หน้าตัวใหญ่ๆไปนะคุณผู้ชม โอ้ เพิ่มเลยหมุนสองร้อยเลยนะครับ ถามว่าทำไมกล้าหมุนเยอะนะคุณผู้ชมมันเป็นเกมแนวคอมโบนะครับที่ไม่ต้องพึ่งลายอะไรนะแค่มันจับเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ย เราก็ชนะแล้วนะครับ หมุนเยอะมันเลยไม่มีผลอะไรนะมันคงไม่ แย่ไปจนแบบว่า เราไม่ได้เงินนะ อันนี้เล่นง่ายกว่าพวกไวกิ้งนะคุณผู้ชมไวกิ้งมันยังต้อง ให้เข้าแถวนะครับอันนี้เหมือนแค่มันจับเป็นกลุ่มเป็นก้อนมันเฉยๆนะเราก็ได้เงินแล้วนะครับ แต่ถามว่ามันยากไหมมันก็ยากนั่นแหละคุณผู้ชมถ้ามันไม่มานะ แต่เนี้ยมันมาเราก็ยังได้อยู่นะครับ โอเค แล้วแม่งเบ็ดสองร้อยเลยนะ ยังได้อยู่นะ แร็กตูนนะครับ แต่มันก็ไม่ได้เข้าง่ายทุกๆตาเนี่ยคุณผู้ชม บางตามันก็ไม่ได้นะ ยังได้อยู่นะ อ้าว ไม่ได้ตัวช่วยนะครับ ความไม่แน่นอนคืออย่าง ก็ไม่ได้อะไรนะคุณผู้ชม ตอนนี้ยังเสียอยู่นะ เสียสองพันนะครับ เราเบ็ดสองร้อยเลยนะเนี่ย ด้วยความที่ทุนค่อนข้างจะเยอะนะครับ ยังได้อยู่ ได้สีเหลืองต่อ โอเค แล้วก็หายนะครับ คือเหมือนเราต้องทำให้ตัวนี้มันออกมานะ ไอตัวสัตว์ประหลาดเนี่ยคุณผู้ชม คือเราต้องทำให้มันออกมาให้ได้นะครับ โอ้ แล้วดูดิ มันไม่ต่อเนื่องแล้ว มันเริ่มไม่ต่อเนื่องแล้ว ผมเริ่มรู้สึกถึงความไม่คุ้มค่าแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ในการเดิมพันนะ เฮ้ย มันเริ่มไม่มาแล้วนะ เหมือนมันรู้นะเนี่ยว่าเราเบ็ดสูงนะคุณผู้ชม มันก็เลยไม่มานะ มันไม่เต็มว่ะ โอเคเต็มแล้วนะครับ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค หกร้อยห้าสิบนะครับ ยังได้อยู่ เต็มดิเพื่อน เต็ม เต็มดิ เออ เต็มไหม ไม่เต็มว่ะคุณผู้ชม ได้ไปพันห้านะครับ แต่ว่าไม่เต็มนะ อ่ะ ยังได้สีเขียวอยู่นะ ยังได้สีแดงอยู่นะ ยังสีเขียวยังมาอยู่ เราต้องเอาไอ้ตัวนี้ออกมาให้ได้นะครับ เปลี่ยนมาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเนี่ย โอเค มาผมเพิ่มเลย เป็นเบ็ดสี่ร้อยนะคุณผู้ชม วัดเลย วัดแรกก็โดนเลยนะครับ ความไม่แน่นอนมาแล้ว โอเค ได้อยู่ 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 ได้อยู่ครับเพื่อน ได้อยู่ ความไม่แน่นอน โอเค ตัดออกไป ตอนนี้ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะคุณผู้ชม อือหือ บานเลยครับ บานทุ่ง บานทุ่ง คุณผู้ชมตอนนี้ เออ หือยังได้อยู่ยังได้ตัวช่วยอยู่นะครับตอนนี้ สองพันสี่ร้อย บาทนะ ทำลายครับ จบแล้วนะ มันก็แม่งได้ไม่ต่อเนื่องนะ ไป เบ็ดแปดร้อยนะคุณผู้ชม มันจะได้กี่ตาช่างมันนะครับ คือเราเอาไว้ตัวนี้ออกมาไม่ได้นะไอตัวแลคตูนเนี่ยเอาออกมาไม่ได้สักทีแล้วเนี่ย ลำบากจริงๆนะ ไอ้ห่าเอ้ย เหลือหกพันนะคุณผู้ชมเย็ดโด เออ พันหกได้อยู่ครับ แล้วก็ไม่ได้อะไรต่อนะคือมันต้องเหมือนมันต้องคอมโบ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม คอมโบจนจนหลอดเต็มอะครับเออ สีเหลืองแบบนี้แหละที่ต้องการนะ แต่มันไม่ได้อะไรต่อไง ได้อยู่ครับ ร้อยหกสิบเออดอกนี้ สี่พันแปด คุณผู้ชม เอาดิ มาดิครับ มาดิยังมาอยู่ยังมาอยู่ไหม มา ห้าพันสามร้อยหกสิบ นะตอนนี้นะคุณผู้ชม อุ้ยหือยับเยินเปล่า ยับเยินเปล่าเป็นเลิศเลยนะครับ เก้าพันสอง นะมาดิ เออเปลี่ยนเป็นตัวแบบนี้ก็งามดิใกล้แล้วเว้ยใกล้แล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยมันจะคั่งแล้วคุณผู้ชมมันจะระเบิดออกมาแล้วตอนนี้ ออกไหม ตัดครับตัดเหมือนเดิม ตัดเหมือนเดิมครับมันออกไหมมันได้ออกไหมมันได้ออกไหม แรกเออมันออกมาแล้วคุณผู้ชม มันออกมาแล้วนะครับตอนนี้นะเยดโด โอ้โห ไม่หยุดหย่อนเลยนะ อือหือเอาดิ เยินเยินนะครับคุณผู้ชมเยินนะ โอ้โหตัดสินใจเบ็ดแปดร้อยนะเป็นเรื่องเลยนะมาอีกไหม มาอีกไหม ตัดสินใจเบ็ดแปดร้อยคุณผู้ชมเย็ดเค มาดิยังไม่หยุดหยุดหรือยัง โอ้โห big win ไปนะครับเย็ดเค ผม turn ครบแล้วแน่นอนอ่ะคุณผู้ชมที่รู้ๆนะ อือหือ รู้เรื่องเลยนะครับ โอ้โห สุดติ่งนะคุณผู้ชม แค่ คือเกมแบบนี้เราสามารถ bet เยอะๆได้นะคุณผู้ชมด้วยความที่มันจับตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับมันไม่ใช่เกมที่จะต้องเข้าลายนะว่าจะต้องเข้าลายลายสี่ลายห้าอะไรแบบนี้มันไม่ใช่นะครับมันเป็นแบบว่า จับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะ โอ้โห กำไรมา สี่หมื่นนะคุณผู้ชม สี่หมื่นเจ็ดพัน นะ เลิกนะครับผมไม่ต่อแล้วนะเพราะว่าผม turn ครบแล้วแน่นอนนะครับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมนี้ชอบคลิปนี้ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยอะไรกันนะครับเพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ